ดูเนี่ย
อืม อืม
เฮ้ย วันนี้จะทำอายกินดีเนาะ คิดไม่ออกเลยไปหาเดี่ยวดีกว่า เธอ เธอทำอะไรเนี่ย
อะไรออกกำลังกายอยู่
โอ้ยทำอายกินดีปะเนี่ย
ฮะ
เมนูที่แบบว่าคิดไม่ออกเลยนะ
ดูที่นี่คนออกกำลังกายนี่เมนูอะไรนี่มันชวนกินชวนโกงชวนกินอะไรนี่คนออกกำลังกายอยู่ไอ้ด้าจ๋าหนูกินอะไรลูก
เมนูอะไรดี
ฮะ เมนูอะไรเหรอ
อ๋อ
ที่เน้นโปรตีนอ่ะเมนูอะไรมีเมนูอะไรที่เน้นโปรตีน หมูอะไรหมูผัดผัดไม่ได้สิ
โอ้ยเหมียวดอกน้ำมัน
เหรอ
อืม
เฮ้ยมีเมนูหนึ่งที่เขาอยากอยากกินอ่ะหมูมะนาว
หมูมะนาว
หมูมะนาวเธอทำเป็นป่ะ
ทำเป็น
ไอ้ด้าอยากกินหมูมะนาวป่ะลูก บอกมีทำหมูมะนาวให้กิน
หมูมะนาวเหรอเน้นหมูหลายๆเนาะ
เออ ใช่เน้นหมูหลายๆ
โอเค
เธอทำเป็นป่ะเนี่ย
เป็น
โอเคไปทำให้กินเลย
โอเคได้กินหมูมะนาวใช่ไหมลูก
ไอ้ได้จะกินหมูมะนาวไหมลูก
กิน
โอเคไปเลย
ไปไปดีกว่า
บอกนี้ไปทำกับข้าว เราออกกำลังกายต่อ
ได้เมนูละ ไปดีกว่าเตรียมพักก่อน
ไอ้เชี่ย
หัวนี่โอ้โห
อะไร
แตกเปาะเลยอะ สดขนาด
อะไร สดขนาด
เออ ลงเปาะแตกปักโอ้โหน่ะดูดิ กรอบมากเพิ่งเก็บมาจากสวนเลยเนี่ย
เหรอ
อืม
โม่วะเนี่ย
อืมสวนเลยค่ะ ใช่สวนตัวเองหรอกอันนี้เขาค้าขายแบบว่าถูกๆให้ด้วยเนี่ย เห็นเพราะว่าเห็นว่าหน้าตาดีก็เลยแบบโอ้ลดให้นะแบบว่า
เหรอ เอฟ ซี เธอหรือเปล่า
<laughs> เขาว่าโอ้ลดให้ก็น่าอาจจะกี่ห้าบาทก็พอแล้วว่าใช่กันแต่ว่าถ้าแช่น้ำแข็งจะกรอบกรุบกรอบใช่ไหมอุ้ยดูดิอ่ะ
อือฮึ
ต้องกินสดๆเท่านั้น พอเท่านี้แหละถูกละ นี่
อาหารอย่างนี้เหรอ
ใช่ เข้าไปทำไมรู้ไหม
หั่นไว้ทำไม
มีแต่คนไม่รู้เท่านั้นที่ถาม
มีดก็เล็กเล็ก
มันมันคมเนาะ
หาใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหม
เฉียนนั่นเธอได้เด้
โอ้โห
เธออยากโดนไหม
ตายแล้ว
ฮะ เฉือนใดเด้แหงคมอยู่เด้นี่เอาแม่ลองแม่
อืม
อยากมีไอ้เกียวกินเขาแม่
ตายแล้ว
เอาอยากมีไอ้เกียวกินเขา เกียวมันไปกินเขา
หั่นอะไรเนี่ย
สวยงามมะละกอล้อแก้วมะละกอล้อแก้ว พอ มีไว้ตำส้มตำ <laughs> นี่ไว้ตำส้มตำอันนี้คือหมูสไลด์บางๆแล้วก็เอามาลวน ลวนกึ่งต้มกึ่งลวนว่าไปเลย รถฟิล์มอยู่ไหนเนาะรถฟิล์มเนาะ โอ้ยหอมแท้หอมแม่ นี่ นี่ สองพอไหม
อะไรนี่เขาเรียกอะไร
เส้นผัก นี่
อันนี้มันเส้นอะไรนี่
เส้นหมี่ผักยังวะเส้นบะหมี่
ทำจากผัก ไม่ใช่ทำจากแป้ง
ผัก โฮโมอะไรเฮยะเมื่อกี้ ทำจากแป้งดา ผสมผัก
โอ้
แต่จะอ้วนจังหน่อยอยู่นะ นี่ ดะ ใส่ผักลงไป
นี่เราโอ้โห
ไง หมูมะนาวสูตรคลีน เด้ เนี่ย ราดอันนี้ที่นี่
โอ้โห
บอกได้คำเดียวว่า แซ่บ
เสร็จยังนี่
เสร็จแล้วอ่ะเธอชิม
ไหนขอชิมหน่อย ตะเกียบมาสิ
นี่ช้อน
เอาเธอถือก่อน
อ่ะ
โอ้โห โอ้โหเป็นตะแซ่บแท้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  รอโอ้โหหอมนะเธอ
หอมมาดิ
หอม อืม อืม
เนี่ยกินเสร็จดิ
อืม อืม อืม
กินน้ำจิ้มเยอะๆกินน้ำจิ้มเยอะๆมันค่อยอร่อย เนี่ย อืม
นี่เส้นทำมาจากอะไร
ผัก
ทำมาจากผัก
ผักโมโฮโลเฮยะ <laughs> ชื่อผักนะเข้ากันไหมกินกับเส้นเข้ากันไหม
อืม อืม เหรอ อืม
เธอ
อะไรเธอลองชิมดูดิ
ชิมเฉยๆได้ชิมเฉยๆได้นี่
เธอลองชิมดู
โอ้โห
อืม
โอ้ยมันร้อน
เอาเธอลองชิมดู
โอ้ยอร่อยอยู่แล้วสูตรฝีมือ
นะ
ดูเนี่ย
อืม อืม
อืม
อร่อย